สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าชื่ออะไรเนาะครับ
สมพิษขนาดค้าค่ะ
สมพิษ
จ้า
เขาชื่อเล่นเขาเรียกว่าอะไร
ป้าพีชป้าพีช
ป้าพิษป้าพิษบ้านอยู่ฮะ
ร้านตัด ร้านตัดผ้าบ้านบัวบ้านบัวหนึ่ง
ร้านตัดผ้าบ้านบัว บ้านนี่บ้านบัวหนึ่งเนี่ย
บ้านบัวหนึ่งนี่แหละ
เนี่ยบ้านป้าบ้านอยู่นี่นี่นี่
ใช่
เนี่ยแล้วเป็นอะไรกับคนขาย
เป็นพี่สาว
อ๋อเป็นเป็นพี่สาวคนขาย ขายอะไร
ขายปลาเผา
ขายปลาเผาเมียงปลาเผาเนาะ
จ้า
ป้าพิษ ไอ้รับแก้หรือรับเย็บเป็นตัว
หลับ หลับตัดผ้านาลานเวลาเขาเอาผ้ามาตัดมาอะไรนี่นะคะ
รับตัด อ๋อประเภทนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่นี่เอามาดูมาดูครับ
ใช่ใช่ใช่ อันนู้นนะคะตัวนาจุดนานะคะอาจารย์
นี่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อันนี้เขาเป็นผ่าเขาผ่าไหม
ค่ะลูกค้าเอามาเอง
แต่เราเราหลับเย็บเฉย
ใช่แล้วหลับตัด
ๆมีแต่ของผู้หญิงนี่ครับ
จ้าส่วนมากจะหลับของผู้หญิงค่ะ
อ๋อชุดเดรสชุดเดรสอ่าชุดชุดแบบ ช่างเสือคนแก่คนสาววัยอ่อนวัยรุ่นวัยไปงานนี่เอ้ยสมัครเป็นผ้าไหมป่าเนาะ
ค่ะ ก็มีค่ะขายเป็นม้วนนะคะ
เป็นผ้าไหม มองเห็นแต่ผ้าไหม
ค่ะขาย
น้องส่วนใหญ่เป็นแต่ผ้าไหมผ้าฝ้ายก็มีนะครับผ้าพื้นเมืองโอ้เต็มเลยครับ เป็นแบบเขาตัดเดียวหรือเข้า ตัดเดียว
ตัด
ตัดแล้วก็ไปเลยเนี่ย
ค่ะเขาก็มาให้เราตัด ส่วนมากจะเป็นของทำงานทำราชการครูสุนทรีเยอะเลยแหละ
อ่า อ้าวถูกอีกแล้ว <laughs> กูนี่มาก
ค่ะ
ป้าตัดประเภทไหนพวกผ้านี่เอ่อชุดฟอร์มยูนิฟอร์มขายไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ค่ะเป็นธรรมวัฒน์เป็นลายบุคคลอย่างนี้
อ๋อมันถึงจะไอไอดูชุดนี้ป้า
อัน
อันนี้อันนี้
อันนี้ผ้าถุงค่ะ
ไอ้ก็ดูนะครับ อ่าถุง ในผ้าถุงข้อฝ้ายหรือผ้าไหมครับ
อันนี้ปลายค่ะ
ฝ้ายผสมไหม
ไหมจ้ะผสมไหม
ผสมไหมเนาะ ฝ้ายอันนี้เรียกผ้าผ้าซินผ้าอะไร ผ้าถุงแล้วก็
ผ้าถุงสำเร็จน่ะ
แล้วไอ้ตัวเสือเราตั้งเขา
ใช่ตัดแยก
ฟอร์มอะ เขาเขาเขาก็จ้างอีกนะ
ใช่
อ๋อ
เขาก็ตัดเป็นชุดเลยค่ะบางคนก็ตัดลายตัวเป็นชุด
ยังในป้าเอ่อยังชุดแบบนี้ ราคา
เก้าร้อย
ป้าว่าเท่าไหร่เก้าร้อย
เก้าร้อยเสือ
ตั้งเสือดาผ้าถุงดาเก้าร้อยบาท เนี่ย
ค่ะลายตัวก็ตัวละสี่ร้อยห้าสิบคืออัดกาว
ใกล้ๆเลยครับ <laughs> ถ้า ถ้าลายตัวก็
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบไม่ถึงเฉพาะเฉพาะเสือเนี่ย หรือเฉพาะผ้าถุงก็สี่ร้อยห้าสิบอ๋อถ้าตั้งชุด
ใช่ แต่แต่ว่าเราอัดกาวให้เขาไง
เพราะว่าอัดกาวคือยังไง
อัดกาวคือว่าเป็นผ่ามาเสร็จปุ๊บเราจะรีดกาวติดนะคะ คือผ่ามันจะอยู่ทรง
อ๋อปุ๊บก็
เป็นพวกผ้าไหมผ้าอะไรนี่นะคะ
เราเรา
ผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยมันจะอัดกาวจะรีดกาว
กาวติดก็ผ่าแข็งนะคือไงผมไม่เข้าใจ
ค่ะ ติดติดติดก็ผ่าผ่าใช่ใช่
แบบนี้เนี่ย อันนี้ก็เรียกกาวเนี่ย
ใช่ใช่นี่กาวนี่ค่ะนี่ แล้วมันจะอยู่ตัวไง
อ๋อ แล้ว
ถ้าสมมติว่าเรา
วันเราจะใช้ต้องเอานี่ออกไหม
บอบออันนี้เป็นกรอบเขาค่ะบอบอ
อ๋ออันนี้เป็นกรอบผมก็ไม่เข้าใจอัดกาว <laughs> หรือทะลงแป้งใช่ไหมเขาอัดกาวเนี่ย
ไม่ลงแป้งนี่แหละค่ะผ่ากาว
ไม่ไม่เข้าใจเนี่ยผ้ากาวมันคืออะไร
อันนี้คือผ่ากาวค่ะอาจารย์พอพอเราได้มาเสร็จปุ๊บอ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นผ่าใช่ไหมสมมติเป็นผ่า
เดี๋ยวนะ อ่า อันนี้เป็นผ่าอ่าอันนี้อันนี้ผ่าผ่าที่เขาซื้อมา
เราก็เอาเออ เรา อันอันอันนี้คือผ่าที่เขาซื้อของคนละ
อ่าผ่าเขาซื้อมานี่ผมไม่รู้จริงผ่ากาวคือ
ทีนี้เสร็จแล้วพอพอพอเวลาเราจะตัดน่ะเราก็เอามารีดกาวก่อนรีดให้มันอยู่รีดนะคะ
ไอ้ไอ้นี่คือผ่ากาวนะ
ค่ะนี่คือผ่ากาวนี่คือกาวนะคะ
อ๋อเป็นกาวเนี่ยเนี่ย
ค่ะค่ะนี่นี่นี่ด่านกาวด่านกาว
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ด้านกาวอันนี้ไม่ใช่กาว
ค่ะ นั่นแหละก็ยางพวกเสื้อสูทที่อาจารย์ใส่เขาบอกเขาอัดกาว
อ๋อไอ้ที่ไอ้ไอ้ที่ข้างในอันนี้
มันจะแข็งมันจะอยู่ตัว ใช่มันจะอยู่ตัว
อ๋อแล้วพอมันต้องพรมน้ำตรงพรมอะไรมายังไง
ไม่ต้องมันเป็นเตารีดไอ้น้ำไงอันนี้คือเตารีดไอ้ใช่พอ
อ๋อแล้วมันจะติดเลยใช่ไหมอ๋อแล้วมันก็จะแข็งใช่ไหม
ใช่พอมันถึงน้ำมันก็แข็งเลยไง
อ๋อ เพิ่งเข้าใจวันนี้
อ๋อ ลองบางอ้อออกใช่ไหม้
โอ ยตาย จนจะเกษียณแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อผ่าเอ๊ะทำไมที่ผ่ามันสีต่างๆกันข้างในอ่ะเนี่ยสมัครเป็นสีขาวๆเนาะใช่ไหมอ๋อเข้าใจเข้าใจ
ใช่ รีดกาวค่ะมันจะมันมันมันจะเป็นกาวไง
เป็นฝา
เป็นเป็นกาวเซ็ต
เลยทำให้ผ่ามันแข็ง
ใช่มันจะอยู่ตัว
อ๋อนี่แต่ผ่าปลายผ่าผ่าไหม
พอไหม
ใช่ไหมเป็นไง
ถ้าพาแข็งๆเขาก็ไม่เขาก็ไม่รีดแล้วพอมันแข็งแล้วพอพามันแข็งแล้ว
อืมอ่าโอเคครับ
อาจารย์เพิ่งรู้ใช่ไหม
ผมรู้อัดกาวเห็นก็พูดอัดกาวอัดกาวอะไรเว้ยอัดกาว <laughs> มันคืออะไรอ๋อผ่าแล้วมันมีฝั่งหนึ่งเป็นธรรมดาอีกฝั่งหนึ่งเป็น
อัดกาวคืออะไรนอก คือคือคืออัดกาวนี่คือต้องการให้ผ้าอยู่ทรงผ้ามันแข็งตัวนะคะ
เราถึงจะไปเย็บอะไรกันแบบนี้เนาะแล้วแข็งก็อยู่ตรง
ทีนี้พอเราพอเราอัดกาวเสร็จปุ๊บเราถึงจะเอาไปพิมพ์เป็นแบบเนี่ยแล้วก็แล้วก็มาตัดแล้วก็มาเย็บ
อันอันนี้อัดยังเนี่ย
อัดเร็ว
แล้วตรงไหนคือกาว
นี่ไงก็นี่ไงคือกาว
อ๋ออ๋ออันนี้อัดแล้ว
อันอันนี้คืออันนี้คือ
อันนี้ผ่าที่เราซื้อมา
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ผ่าคนละผืนเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วถึงบางอ้อ โง่ตั้งนานโง่ตั้งนาน
โทษนาน
ป้านิดเนาะตอนนี้งาน จะถามยังไงล่ะ สักวันวันหนึ่งได้จักจักเจ้าเขามาอยากจะถามไงช่วงนี้เอาเอาแค่ช่วงนี้วันนี้มีคนมาติดต่อขอตัดผ่าไหมมาวัดตัวผ่าไหมจักรายไหม หรือยังไม่มี
ไม่ไม่มีมีมีอาจารย์สุนีมาอาจารย์พยอมกับอาจารย์
พยอม
อาจารย์พยอมเราก็อาจารย์อะไรออนอนง
เนี่ยเขามาตัดเป็นชุดเนี่ย
ตัดตัดผ้าถุงกับตัดเสื้อ
ตัดผ้าถุงตัดเสือดา
อาจารย์
อ่าครูออนอนงก็ครูพยอม ใช่ไหม
อาจารย์ที่ลงชื่ออาจารย์
อ่าไม่เป็นไรบูกัน
แกแกมาเพิ่งไปแกมาประชุมเนาะที่นี่แกเลยแวะมาตัดผ้า
ครับ จุดหนึ่งก็เงาร้อย
ค่ะถ้าลายตัวก็สี่ร้อย
อ่าทีนี้มันมันมัน
อาจารย์
มันจะถามไง คนที่เคยตัดเรามาตัดบ่อยๆไหม
ประจำ
แสดงว่า เป็นฝีมือขั้นเทพ
ก็ไม่ถึงกับเทแล้วค่ะ ก็พออยู่ได้นะ จ้า
นี่แล้ว <laughs> วันหนึ่งประมาณประมาณสองลายสองลายได้ไหมต่อวัน หรือว่าแล้วแต่จังหวะเพราะว่าคนก็เปลี่ยน
มันมันแล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้าเขาไงใช่
อ่า ทีนี้ชุดหนึ่งเนี่ยเฉพาะผ้าถุงเนี่ย จัก ตัดนานไหม จักวันแล้วเนี่ย
โอ้ วันหนึ่งไม่นั่นเนาะก็วันหนึ่งก็ได้สี่ตัวห้าตัวสามตัว
นี่ เอาเลยผมนึกวันหนึ่งตัดตั้งหลายวัน
คือว่ามีช่างเย็บมีมีมีจะจ้างช่างเย็บไง
อ๋อป้า
กำลังสัมภาษณ์อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอาจารย์แป๊บนึงนะ
<laughs> โอเคครับครับตามสบายครับตอนนี้ก็มารอป้าไป ไปหาลูกลูกลูกอ่ากำลังไปรับตังค์ว่าตอนนี้กำลังถามว่า ตัวหนึ่งตัดได้จัก ตัวหนึ่งจักวัน ป้าบอกว่า วันหนึ่งก็ประมาณสามสี่ตัวโอ้ยผมก็นึกว่าตัดนาน
ค่ะค่ะวันเด็ดนะไม่นานแล้วคิวนานคิวนาน
คิวนานไหมเขาว่าไง
คิวนานคือตามคิวเข้าผามันเยอะมีแต่ผารอตัดนี่
นี่
มีแต่ผารอคิวตัด
ไหนป้ามาดูดิ ไหนไหนตรงไหนไม่ผ่านเราตัด
นั่นไง
นี่นี่เรื่องนี่
นี่นี่ไม่ได้ถุงขา
ฮะ
ถุงขา
นี่นะ
ค่ะนู่นอีกค่ะ
เอาไม่ถึงว่าป้ามีลูกน้อง
ใช่
มีประมาณ
เป็นคนตัดป่าเป็นคนตัดหลับเขาเย็บ
ป้าเป็นคนตัดให้เขาแล้วเขารับเองไปไปเย็บ
ค่ะ แล้วเขาก็หลับไปเย็บก็นี่ไงอย่างช่างไอ้นางนี่ก็เป็น
อ๋อ
ไอ้นางไอ้นางก็มาเย็บก็นี่
อันนี้ช่างนึงในช่างช่างอะไรชื่ออะไรเนาะ
ใช่ ชื่อนาง
ชื่อนางนอนคนแถวๆนี้แหละ <laughs> นะครับน้องตาสาง <laughs> น้องตาสาง แล้วก็อันนี้เจ้าหนึ่งหลับไปตัดอันนี้เจ้าหนึ่ง
บอบอบอใช่เป็นเจ้าอันนี้คิวขาในถุง
ไปไปถึง ผ่านในถุง
ใช่นี่นี่ไงอย่างอย่างสมมติว่านี่นี่ไงขารอตัดไง
พอเขาแล้วปุ๊บ พอพอเขาตัดแล้วปุ๊บหญิงก็จับให้ตามคิวต่อไปคิวนี่นะใช่ไหมเขามาส่งเองแล้วก็ต้องรับไปเรื่อยใช่ไหม ป้าก็จัดให้เขาไปใช่ไหม
ใช่คือคือว่าพอพอพอป่าตาเสร็จปุ๊บช่างเขาก็หลับพาไปทำกระบาดเลยไงเพราะเพราะเขาก็
ขอขออนุญาตมันครับ อ่า
<laughs> พอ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 ตาเสร็จปุ๊บช่างเขาก็หลับพาไปเหยียบกระบาดนะคะ
เอาละป่า
พอเสร็จเขาก็เอางานมาส่งเนี่ยนะแบบนี้พอเสร็จแล้วก็เอางานมาส่ง
ป้าก็ดูความเรียบร้อย
ใช่แล้วที่นี่ก็ ที่นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแฟนแล้วก็ถึงเวลาหนักเขาก็มาเอาอย่างนี้
อ่าแล้วเองก็เอา
แล้วก็ตัดคิวใหม่อีกอย่างนี้นะคิวที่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 เรา
อ่าแล้วก็แล้วก็แล้วก็จดคิวไว้ใช่ไหม
ใช่ที่เราหนักเข้าไว้
อ๋อแบบนี้เต็มเลยมีชื่อเสียงเรียงนามรับวันที่ยี่สิบห้ามกรานี่ยี่สิบห้ามกรามารับอีกอีกจักวันเลย
วันจันทร์
วันจันทร์มารับ
ยังไม่ตัดเลย
คิวนี่ต้องรีบตัดอะไรเงี้ย
ยังไม่ยังไม่ได้ลงพาเลย
เออ ประมาณนี้ประมาณว่าความหมายแบบนี้เนาะ
ค่ะ
อันนี้นี่ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันอันอันนี้คือไม่ไม่อันนี้คือแบบ
อันนี้แบบอ๋อ
แบบแบบที่ว่าเราทำเอาไว้คือลูกค้าประจำถ้าสมมติว่า
อ๋อ
อ่า
หุ่นแบบนี้หุ่นแบบนี้ผมเคยมาตัดไว้ใช่ไหมอยากจะมาตัดซ้ำเก่าอีก
ใช่ที่บางบางคน ใช่บางคนหุ่นหุ่นเขาไม่เปลี่ยนแปลงมากเราก็เอาแบบเก่ามาเช็คออกเช็คเขาได้อย่างนี้นะ
ทำไมรู้ว่าของใครป้า
มันก็เขียนชื่อติดเลยค่ะ
โอ้ยตายตายโอ้เขาเป็นแบบนี้เองเข้าใจเข้าใจเข้าใจ โอ้นี่คิวยาวเหยียดดูอะ
ค่ะเยอะ
คิวยังมากมาดูดูคิวยาวคิวยังมากเลยเดี๋ยวมา โอ
เดี๋ยวผ่ารอ้คิวค่ะ
แต่บางทีผมไปตัดกับบางร้านมันนานผมก็บอกขอผ่าคืนอะไรประมาณมีไหมมีไหม
มี
ผ่านมีไหม
แต่อันนี้ก็ไม่นั่นดอกก็พอแสกได้ก็แสกเขา
อ่าแล้วก็บอกจะรีบงาน วันนู่นวันนี้เพราะต้องรีบมาเอาถ้าไม่ทันป้าจะบอกเขายังไงจะบอก ว่า
ก็บอกว่าวันหลังเลย
วันหลัง
แต่วันไม่เซ็ตเนาะ
อ่าเข้าใจเยอะแล้วนี่มี
จ้ะ
คนเป็นเหยียบของเองจะจะคนป่าสามคน
สาม ก็มีน้องสาวช่วยดาคนขายปลาเผาเนี่ย
อ่าว่างๆก็เหยียบเนาะ
น้องก็ได้ไม่เต็มที่แล้วค่ะแล้วก็มีที่
เขาเขาไม่เหยียบก็ดีแล้วไปเหยียบกับบ้านเขา
เหยียบก็นี่แต่คนนี้เขาไปเหยียบก็บ้านเขามีจักรอุปกรณ์เขาครบไง ก็นี่คือพอเขาเหมางานที่เขาไปทำก็บ้านเพราะว่า จักรเจกอะไรเขามีหมดไง
ก็คือว่า
ก็พอได้กินได้ใช้เลย
พูดตรงๆนะ งานมันจนไม้จนมือเจ้นนะ เอ่อ
มันงานออกแบบอาจารย์มันกว่าจะทำแบบแต่ละตัวใช่ไหมมันมันไม่ใช่พาโลใช่ไหมที่แต่มาคือมันเคยมีตัดอันนี้มันก็ทำทำทำใส่ใครใส่มันนะใช่ไหมล่ะค่ะ
อ่า ครับ ต้องเอวเว้าเอวขอดเอวตรง
ใช่ ใช่
คนนี้อ้วนบนอ้วนล่าง
ใช่นั่นแหละเออ
สะโพกเล็กสะโพกใหญ่ความยาวก็ต่างกันโอ้ย
คือ
มันก็จะ
อาจารย์เป็นข้าราชการสบายเลย
ไม่
อันนี้อ้าวคือว่านี่น่ะมันต้องเหมือนเหมือนว่าเหมือนว่าเองหากิน รายวันก็ว่าได้เนาะใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ถูกต้อง
วันไหนเราไม่ทำปุ๊บเราคือใช้เราใช่ไหมล่ะที่นี่ที่นี่ถ้า ถ้าทายางทำงานเป็นข้าราชการนี่
ครับ
คือเป็นเดือนเป็นเดือนเขาได้ไปเลยใช่ไหมล่ะแต่อันนี้คือว่าถ้าถ้าเราหยุดทำคือเรา
ใช่ครับ เราก็ไม่ได้
เราไม่มีรายได้เข้ามาใช่ไหมล่ะเราต้องทำทุกวันแบบนี้ คือยังไงก็ต้องทนไง
ตอนนี้ป้า <laughs> พูดยังแบบ <laughs> รู้สึก <laughs> ตอนนี้ป้าอยู่จังหวัดเอออะไรสักปี
สู้ๆน่ะ ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าโอ้ปีนาก็เกษียณละแต่ชีวิต
เกษียณไม่ได้ดอกพอลูกยังเรียนอยู่
ลูกมีอยู่มาไหนมีกี่คนได้ทำงานทำการ
มี มีมี ยางคนโตจบตีก็ต่อโทต่อ
โอ้
ก็เป็นศิษย์กับศรีธานีนี่แหละคนหน่อยที่จบมหกปีเนี่ย
อ้าววันนี้ก็มารู้จักป้าร่างกายสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีไหม
ก็จ้ะ
ใช่ตัวที่เหยียบจักไม่ต้องเหยียบไหม
ไม่อ่าป้าน่ะเป็นคนตัด
อ๋อ
แต่ช่างน่ะเขาจะมีจักรอุตสาหกรรมเขา
เราก็ตัด
มันก็ใช้มอเตอร์
เราก็เราก็มือจะอยู่ตรงกันไกลนะมันเคยมันเป็นอะไรกับมัน
ใช่ ลองนิ้วล็อก
มันล็อกไว้
ไปหาหมอหมอหมอธีรพงศ์
คน คนไทยคนไทยก็นิ้วล็อกบ่อย <laughs> คนไทยก็
แจ๊แค่ฉีดยา
<laughs> อ๋อแล้วก็ทีนี้ก็คลายตัวเนาะ
ค่ะ
คิดว่าป้าจะทำอาชีพนี้นานไหม ความรู้สึก
ก็คือต้องการให้ลูกเต่าเรียนจบหากินเป็นมีเงินมีหากินได้มีเงินดาวเงินเดือนกินเลยนี่ก็ก็ถ้าวางมือใดก็วาง แต่ว่าก็
เราจะหาทายาทหมายถึงลูกอยากมาเรียนก็เองกันไหมเคยเคยสอนลูกให้มา
อืม ลูกไม่เอา
โอ้จริงเนี่ย
ไม่ชอบค่ะ
โอ้ผมว่า
คือคือคือพอมดปากก็คือคือมดแหละน้องก็ไม่มีใครตัดเป็นเลย
เนี่ย
ไม่มีใครทำได้ คือคือ
อืม
คือสุดอยู่กับป้าเลยสุดสิ้น
อุ้ยผมว่า
เสียดายนะถามว่าเสียดายไหม
เสียเสียดายมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ
มัน
มันเป็นอาชีพที่ว่าก็ไม่ถึงกับร่ำรวยหรอกแต่ว่ามันหากินได้มันอยู่ได้ถ้าเรา
ใช่มันอยู่ได้ ก็เหมือนกับตัดเหมือนตัดผมอะเนาะมันก็หาไปเรื่อย
ค่ะ ก็ป้าตัดมาตั้งแต่อายุสิบสามปี
อะไรนะ
สิบสามปี
อืม
แต่แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเนาะเขาเรียนถึงโรงเรียนเขาเรียนอ่าเขาเรียนปิดสามเทอมผ่านสี่รอดเขาเขาปิดนานใช่ไหม
ครับ ครับ
ที่นี่ตาคนกับบ้านก็อะไรไปเรียนแต่ก่อนเขาเรียนกับบ้านเนาะ
ครับ
ไปเรียนเรียนไปคิดว่ามันที่ได้งานได้การมีคำพูดคนเฒ่าแต่ก่อนพูดศักดิ์สิทธิ์ยกมาน่ะคิดว่ามันจะมีงานมีการทำอันนี้ไปเรียนสำรองไว้
ครับ
ได้เป็นอาชีพสำรองถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้งานที่จะทำอันนี้ได้ที่จะว่าไง
ลอง อืม
เพื่อนฝูงเขาไม่ได้ทำงานราชการนะเป็นครูบาอาจารย์ไปได้นี่
ครับ
แต่นี่ <laughs> ถามว่าสอบไม่สอบนะคะสอบแต่แต่แต่ไม่จบเหมือนดวงเองไม่ได้ไปถึงไหน
แต่มาผมว่าอย่างนี้เป็นอาชีพเอ่อเป็นนายเจ้าของอิสระผมว่า ก็โอเคนะไม่ต้องมีใครมาบ่นมาว่าอาจารย์มีลูกลูกค้าอาจจะมาบ่นบ้างแต่เราก็ต้องวางแผนทำให้ทันเนาะ
ไม่รับผิดชอบ ทนเอา
อืม
ค่ะ
ไม่อาถามตอนเรื่องเฉยๆเมื่อกี้บอกว่าหาคน ไม่คิดว่าจะรับสมัครสอนที่ประกาศเผื่อเด็กหน่อยผู้ยงผู้หญิงหรือ สนใจอยากจะเรียนป้าไม่อยากจะถ่ายทอดวิชาความรู้
เพราะว่าอายุก่อนน่ะเองก็ เอ ปล่อยคือจี
ให้มันไปแต่เองเนี่ย
<laughs> ให้มันไปเองไปเลย อย่างนั้นแหละอาจารย์
เอาจริงเหรอ
ค่ะ
โอ้ผมเสียดายวิชาเลยเนี่ย
แต่งานก็ทำได้ตลอดคือคือเขารู้จักเราแล้วไง
ใช่คล้ายๆขาประจำเขารู้ว่าคือคือแต่ละมันเป็นปัญหาอ่า
คือคือลูกค้าลูกค้าอยู่ทั่ว
คนสมัครคนนั้นเองไหมสมัครในอำเภอเองใช่ไหม
แถวบ้านนอก ทั่วไป จ้ะ
ต่างจังหวัดไหม
ต่อต่างอำเภอก็มี
ต่างอำเภอก็มี
แถวบ้านค้ามแถวกรุงเทพเขาก็มาตัดตัดแล้วก็ส่ง
เนี่ยเออแต่ว่าเขารู้เขารู้เขารู้เองเขารู้ประจำเขารู้
คือคือเขาตัดประจำไง ใช่ บางทีบ้านเขาอยู่นี่เขาไปทำเงินอยู่อยู่นี่
ครับ
แล้วก็เขาเคยตัดกับเราแล้ว
ใส่เดิมอ่ะเออทำแบบเดิมเด้อไอ้นู่นไอ้นี่อ่ะ
บางทีเขามาบ้านเขาทีนึงเขามาวัดขอบ้าง ทานแล้วก็ ส่งไป ก็ถือถือว่าก็ก็พออยู่ได้แต่ก็ไม่ถึงก็ร่ำรวย
เข้าใจอยู่
พอหาให้ส่งลูกส่งเต่าเรียนนี่
ภาคภูมิใจกับทีมเนี่ย
ก็ภูมิใจเพราะว่ามันก็ไม่ถึงกับ ในไหนบางทีบางทีถ้าถ้าเผื่อว่าเราจะไปเปรียบเทียบกับเพื่อนที่เขาทำงานมีฐานะแบบสูงๆใช่ไหมมันจะเกิดความท้อนะ
ครับ ใช่ถูกครับ
แต่แต่ถ้าเราต้องเปรียบเทียบกับคนที่ว่าเขาทำงานอ่าลำบากกว่าอีกแต่เขาได้ค่าแรงหน่อยกว่าอีกเองจะมีความสุขตรงนี้
ครับ ครับ ถูกต้องเลย
ค่ะ ก็ก็เลยก็เลยต้องอดทนดีกว่าที่ว่าเราจะไป
นี่ครับ
ที่ว่า คือเพื่อนฝูงบางคนเขาไม่ได้ทำงานราชการเออเขาไปทำงานก่อสร้างก่อสร้างเขาก็ยังว่าเหนื่อยกว่าอีกก็แจกเราอยู่ที่พักในบ้าน
ไปดิ้นรน ใช่ โอ้ดี เพราะว่า
ก็ก็พยายามไม่อยากคิดถึงเพื่อนที่เขาสูงสูง
ไม่คิดเลย
คิดแล้วเราจะท้อแท้
คิดตรงคิดตรงใจหายเลย
ท้อแท้เออ
แล้วใจเราจะเป็นทุกข์
ใช่
มาก พูดพูดพูดตรงๆอาจจะเดินเล่าคนที่มีเงินดาวเงินเดือนมากๆเนี่ยเขาเป็นหนี้มากมายเชื่อผมเถอะเห็นก็ขับรถสวยๆงามๆเนี่ยเขาเป็นหนี้มาซื้อทั้งนั้นแหละ
ก็ก็ไม่รู้เขายังว่า
ครับส่วนมากก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หนีได้เลยครับเพราะนั่นก็แต่ว่าแบบนี้ดีมีหน่อยก็ใช้หน่อยมีมากก็ใช้มากตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืม มันเหมือนหาเช้ากินค่ำนะเขาว่า
ครับใช่
ใช่ไหมล่ะอืม
ป้าสุดท้ายฝากถึง เอฟ ซี คนรู้จักหน่อยหรืออยากจะประชาสัมพันธ์อะไรหน่อยอ่ะหรือจะมีข้อคิดอะไรแล้วแต่เอามองตะกล้องนิดนึงครับ
ขอบคุณมากๆนะคะที่มาอุดหนุนร้านตัดผ้าตรงเป็นค่ะ
บอกเบอร์โทรหน่อยเผื่อเขามาติดต่อ
อ่าศูนย์แปดเก้าสองแปดศูนย์เก้าสองหกหก
ป่าพิษ
ป้าสมพิษ
ป่าสมพิษแยกอ่าตลาดจันเทวีพันคนหนึ่งเนี่ย
ร้านตัดผ้า บ้านบัวหนึ่ง จ้ะบ้านบัวหนึ่ง
ตรงกลางนะ
สี่แยกขายกับข้าวบ้าน
เข้าบ้าน
บ้านเจ๊ชวี
เจสวีนะครับวันนี้ก็ได้ความรู้ประสบการณ์มากอะแม้แต่การอัดขีดผ่าผมยังไม่รู้เลยเพิ่งมารู้วันนี้ตั้งแต่น้อยมา
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ